ชีวิตหมอลำ พุ่นน่ะแม่ น้ำท่วมเบิดแม่จริง แต่ดินมันแก่นครับ ดินมันแก่นดินมันบ่อัน เหยียบไปมันบ่จมแม่
ไปจุดไหน เพื่อนคนนี้ก่อนเลย
อะไร
หลัง
เอาไว้บนบก อะไร นี่ไงนี่ไงพ่อเอาให้เข้าไว้ตรงเนี้ย พุ่นน่ะพี่น้องไผว่าบุรีรัมย์แรง ไปมาแล้ว
ทำงานฟรี
เสียดาย
ห่วยเอางานมาตอน คนแก่น คน คนหลาย
<laughs> หมอลำดัง สวัสดีพ่อทินกร
ครับผมกลับมาทำงานแล้ว
กลับมาแล้ว
มาเพื่อแรกก็เจอฝนเลยพี่น้อง
เจิม
แต่ก็ยังดี ยังไม่ได้ร้อนอบอ้าวครับ อากาศสบายๆเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะ รถทางทีมงานอาจจะออกจาก เวลาการเก็บยกใจ ขอกำลังใจ ใช้การ ทำงานแล้ว
ขอบคุณครับ
ผ่านไปหนึ่งวัน
สวัสดีพระเอก เป็นยังไงบ้าง
วันนี้แบบว่าอากาศแบบที่แห้ง อากาศแบบหนานอนแต่ว่าซอแจ้งเหมือนเดิมครับ แล้วก็แถมสภาพด้วยนะครับวันนี้
มื้อนี้แห่งคักอยู่เขื่อนลำนางรอง
เจอกันนะครับ
ไปอาบน้ำเคียน
เอาเหรอ
อยู่ในเขื่อนเลยครับ
ใส่กางเกงในอาบ
ว้า <laughs> มาเบิ่งครัวใจเกินร้อย สวัสดีแม่ครัว สวัสดีอ้วน นอนอยู่ใส่กัน มาที่แม่ครัวนอน แม่ฝนตกแบบเปียกหมดเลย บรรยากาศด้านหลังเป็นธงไฮธงหน้า โอ้ยนะครับ ขอเบิ่งมือกีตาร์เดียเพิ่นว่า วันนั้นลงมาแล้วนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เอาบรรยากาศจากเจ้าเวลาหากมาลัยบรรยากาศจากพี่น้องเวลาหากดนมา อย่าลืมกดติดตามที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ช่อง YouTube ของหมอลำใจเกินร้อย111ครับอยากได้หมอลำใจเกินร้อยไปสมโภชประดับเกียรติในงานบ้านใดแรงให้จ้างใจเกินร้อย 0948194113 หาจองก่อนใดก่อนกุมภามีนามกรา กุมภามีนาเมษาฤดูกาลที่9ปี 2568 เต็มแล้วนะครับ เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าภาพที่จองไว้นะครับเซ็นสัญญาแล้วก็เตรียมมวลนะครับ เอานะครับปนุษและทีมงานลาพี่ล้างน้องไว้เพียงซ้ำนี้นะครับ วันนี้ที่เขื่อนลำนางรองตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปอาบน้ำเคียนน้ำลูกหลานนะครับ ก่อนที่จบคลิปจบไล่ให้แม่อยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบุญหลายสายเง่าบุญหอดจอดถึงจังมีบุญเห็นหน้ากันจังมีบุญร่วมกันแม่นะครับบอลนและทีมงานลาไปก่อนสำหรับเสาร์นี้ไปว่ายน้ำบุรีรัมย์ไปว่ายทะเลบุรีรัมย์ก่อนบ๊ายบายอ้วน คนสวยบ๊ายบาย